สวัสดีครับ วันนี้มาสอนทำหมัดมนุษย์เงือก V2 นะครับ ก่อนอื่นเพื่อนๆก็ต้องมีหมัดมนุษย์เงือก V1 mastery 400 ขึ้นไปก่อนนะครับผม ส่วนถ้าใครยังไม่มีก็ต้องมาที่โลกหนึ่งนะครับ มาที่เกาะมนุษย์เงือกเนาะ ให้เรามาตรงทางลับนี่เลยนะ โอเค ก็จะมีคนขายอยู่นะครับ วิธีการทำหมัด Shark man ก็มาที่เกาะสุดท้ายนะครับ ข้างหลังเกาะก็จะมีบอสอยู่ ให้เพื่อนๆทำการฆ่าบอสนะครับ ฆ่าจนกว่าเขาจะ drop กุญแจนะครับ Water Key อาจจะต้องฆ่าหลายตัวหน่อย แล้วแต่ดวงของเพื่อนๆนะจ๊ะ พอฆ่าเสร็จแล้วก็มาคุยกับคนสอนนะครับ เขาจะอยู่ตรงแถวๆหน้าเกาะเนาะ ถ้าเพื่อนๆ mastery ยังไม่ถึง 400 ก็ยังเรียนรู้ไม่ได้นะครับ แต่ก็สามารถทำ quest รอไว้ก่อนก็ได้เนาะ ส่วนถ้า mastery ถึงแล้วก็เพื่อนๆต้องมีเงิน2.5 ล้านแล้วก็เงินม่วงอีก 5,000 นะครับผม ก็จะเรียนรู้ได้ คราวนี้มาดูรีวิวท่ากันดูดีกว่านะครับ damage นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคือมันจะแรงกว่าขั้นแรกเยอะอยู่เหมือนกัน มาเริ่มที่ skill ที่ 1 นะครับ skill ตัว Z เป็นการพุ่งเข้าไปโจมตีนะครับ ใช้ได้ทั้งโจมตีแล้วก็เวลาเราจะเคลื่อนย้ายที่ก็สามารถกดใช้ได้เหมือนกัน แล้วก็ skill ที่ 2 เป็นการผลัก monster เนาะ ส่วน skill ที่ 3 skill ตัว C นะครับ ถือว่าเป็นท่าไฮไลท์ของตัวนี้เลย จะทำการดูด monster เข้ามาแล้วก็ผลักออกเนาะ ใช้ดีตอน PVP ด้วยนะท่านี้ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากให้พี่ทำคลิปสอนเกี่ยวกับอะไรก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ